ให้ปลากินปลากินครับ
ก็สวัสดีครับผม พบกับน้าพรมือเก่าฟิชชิ่งอีกครั้งครับผมที่ หมายห้วยเทียนนะฮะอ่างเก็บน้ำห้วยเทียน จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฮะเมื่อคืนก็มาเจอฝน ลงเบ็ดเมื่อคืนก็ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ฮะกินห่างตัว แทบจะไม่ได้เลยมากับน้าเอกนะครับมันกำลังวัดปลาอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา8 โมงครับ ก็ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง8 โมงนี่ก็ถือว่ากินจัดเลยฮะ ก็เดี๋ยวแต่ไม่มีช็อตถ่ายฮะเพิ่งมาตั้งกล้องนะครับ <coughs> เสียงใจแหบๆหน่อยเจอฝนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศของหมายฮะอ่างเก็บน้ำห้วยเทียนนะครับ ครับ <coughs> ฝั่งนู้นก็มีนานาตกอยู่ประมาณ3 ชุดนะฮะ นี่ผมลงบาร์นี่ฮะ4 คัน นายเอกสุดหล่อ นี่ครับนายเอกครับผม
สวัสดีครับ
นายเอกนี่เดี๋ยวตอนกลับจะให้ดูผลงานนะแต่ครับ <laughs> กินจัดมากแต่เช้ามานะครับผมเมื่อคืนก็โอเคอยู่นิดหน่อย นู่นทางนู้นก็มีอยู่ประมาณ 5-6 ชุดครับ 1 2 3 4 5 6 6 ชุด ช่วงนี้กลางคืนปลาไม่เข้านะครับ ก็น่าจะเป็นกลางวันนะฮะช่วงเช้าๆจนถึงเที่ยงนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้มาห้วยเทียนนะครับ เนี่ย ลูกกุ้งครับ ต้องมีนะฮะยิ่งกุ้งเป็นก็จะกินดีหน่อยครับ กุ้งอันนี้ผมเป็นกุ้งตายฮะเตรียมกุ้งตายมาวิทน้ำแข็งมานะครับ เป็นเม็ดโฟมนี่ก็กินห่างฮะแทบจะไม่กินเลยเม็ดโฟมนะครับนายเอกก็ลงคัน ก็ต้องขอบคุณนายเอกด้วยฮะกับสำหรับทริปนี้ที่อนุเคราะห์คันให้ผมนะครับ ให้ผมยืม นี่ครับ นี่คันนายเอกหมดเลย4 คัน ของผมมีแต่คัน8 ฟุตครับคันสายหวานนะผมตรงนู้นผมไม่ตีเล่นไว้คันหนึ่งบาร์นี่ไม่มีคันลงฮะ นี่เป็นวันอาทิตย์นะฮะลืมไปวันอาทิตย์คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกช่วงเย็นทุกวัน นะครับ นายเอกก็ลง5 คัน เป็นคัน10 ฟุตนะฮะของนายเอก ที่แกมาให้ผมยืมนี่มี10 ฟุต2 คันแล้วก็9 ฟุต2 คันนะครับ เพราะว่ามันต้องลงไปตีนู่นในน้ำนิดนึงลงไปตีไกลหน่อย มันจะมีจุดที่มันกินนะฮะตีใกล้ๆมันก็ไม่ให้กินเพราะน้ำมันตื้นนะครับ นี่ก็ มากันนะเอกครับเนี่ยมาด้วยกัน2คนนะครับ นะเมื่อคืนเราก็นอนกันที่นี่ครับ นะครับ ปลากินครับปลากินไปเดี๋ยวแป๊บนึง
กินเร็วเร็วเร็ว
มันได้มันได้ ต่อครับ
มีปลาอยู่นี่ ปล่อยไว้ก่อนดิ เผื่อ
นี่ครับมันก็ จะมีอุปสรรคฮะก็คือ ด้านหน้ามันจะมีหินนะฮะเป็นเศษหินในหินประมาณนี้ฮะ นะครับ ประมาณอย่างเงี้ยครับบางทีเรา ไม่ตั้งคันมันก็จะไปติด อยู่ตรง ตะกั่วเราก็ซอกหิน หรือปลามันมุดเข้าอย่างเงี้ย ไซส์ก็3 ตัวโล2 ตัวโล4 ตัวโลแล้วแต่นะแล้วแต่ไซส์โลยังไม่เจอนะฮะยังไม่ค่อยมีใครได้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวประมาณนี้ครับผม ให้ปลายังอยู่ครับเนี่ย ยังตุ๊บๆอยู่เลย
ดูเดี๋ยวเผื่อมันออก
ปลายังอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมถึงวันนี้กลับเย็นนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเป็นตะกร้อวิ่งนะครับ วีวี3 เซน ตะขอชินุเบอร์1กับเบอร์ 0.8 นะฮะเกี่ยวกุ้งอย่างเดียวเลยครับ เหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งเหมือนเดิมครับ ก็ ถือว่าเป็นไซส์ ที่4ตัวโลฮะน่าจะไซส์เล็กแล้วฮะ 4-5 ตัวโล บางครั้งก็ไซส์ครึ่งโลนะฮะบางครั้งก็3ตัวโลแล้วแต่ กินไม่แรงนะครับกินพอตึ๊บตึ๊บแล้วจังหวะที่จะดึงให้คันล้วนคันอะไรนี่น้อยครั้งนะไม่ค่อยแรง เขาเรียกว่าหมายขาเปียกนะที่นี่ ต้องลงไปตีในน้ำ ขวางมาแบบว่าเนี่ย
อาจจะขวางมา
มันหนักเกินอ่ะ ดูดิ ตัวก็ไม่ใหญ่
ไม่ขวางมั้งไม่ขวางหรอกลอยมาแล้ว กูจะกินข้าว
กูจะกินข้าว
โอ้หลุดไปเลย
โอ้หลุดเหมือนกัน
เอา
จะถึงแล้ว
ค้างไว้ค้างแล้วก็หมุนเลย นั่นแหละ มันค่อยๆเย่ย ได้ชนะได้ชนะ
เนี่ยครับ ไซส์3 ตัวโล แล้วก็ วัดไม่ค่อยอยู่ฮะหลายตัวแล้ว เนี่ย3 ตัวโล
เอาปลากิน เอา ไม่กัน ติดอะไรวะ ไม่ฝาก โอ้สารมาในคันโก่ง
อุ้ย พุดพอดี ครับ อันนี้น่าจะ4ตัวโล ก็กินแค่เนิบๆนะไม่มีช็อตนะครับกิน ก็ถามว่ากินเรื่อยๆถ้าไม่หลุดนะ มาพี่เฮ้ยปลากินปลากิน อาจจะ4ตัวโลฮะ4ตัวโล
อาจจะแค่3,000
น่าจะเกือบครึ่งโลฮะ3 โล สวย กินเบาฮะบางทีแค่มองไม่เห็นเอ็นเลย แดดร้อนเนี่ยอันนี้ โอเคไม่จะหลุด ก็อาจจะไม่มีช็อตเท่าไหร่นะฮะเพราะปลากินเบามากครับ แล้วก็ กล้องก็ไปตั้งใกล้ๆไม่ได้เพราะว่าที่พำนักมันไม่อยากย้ายบ่อยนะฮะ มันเลยต้องซูม ภาพเข้ามาใกล้ๆหน่อย ปลาก็ถือว่ากินเรื่อยๆฮะแต่ก็ มีข้อแม้ว่าต้องมีลูกกุ้งนะฮะโฟมไม่ค่อยกิน แล้วก็เหยื่อที่เราใช้ก็อาจจะต้องกลิ่นหอมนิดนึงนะฮะ ไป3 ตัวโล มากินกิน
เป็นมาเรียนคนละนี่กัน
มี4 ตัวโลฮะ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ รอบนี้เพียน ตะเพียนก็มีครับ ก็พอแล้วฮะเก็บของหมดแล้วผลงานก็พอรอดแห้วครับ <laughs> ไม่จัดเหมือนนายเอกหูอื้อด้วย ผลงานพอรอดแห้ว ไม้ครับ
ที่มาจากที่ไหนกัน
ใหญ่กระชัง
มาจากไหน
มาแต่ ว่าทุ่งนะ
ไม่ไหวรู้ถึง
ถือมือเลย อยู่แค่หลัง ก็น่าจะประมาณสัก20 30น่าจะได้นะ รวมตัวเล็กด้วยนะครับน่าจะได้อยู่ ก็ ห้วยเทียนนี่ผมเคยมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งแรกนี่เป็นปีแล้วครับมาตอนนั้นก็ปลาก็กินจัดแต่ลงไม่ถูกก็ไม่ได้ถ่ายคลิป นะฮะ นายเอกมันจะมีเป็นกดเป็นภาพนิ่งตรงข้างๆอ่ะ ครับผมก็ผลงานประมาณนี้ฮะ ก็ฝากไว้ด้วยฮะเหยื่อมือเก่าฟิชชิ่งลงอ่างลงเขื่อนไม่ผิดหวังแน่นอนมีไว้ติดบ้านไว้นะฮะติดรถไว้เผื่อไปทริปไหนไปตกปลาที่ไหนก็สั่งซื้อน้าพรก็ได้เบอร์โทรข้างๆนี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ ล้างปลาก่อน เก็บของเรียบร้อยครับ เตรียมตัวกลับและสำคัญที่สุดครับนี่ฮะขยะ เอามาก็เอากลับครับ ครับ หลักฐานที่เราทำไว้ครับนิดหน่อย สะอาดเหมือนเดิมครับ ขยะ ไม่มีนะครับสำหรับ เวลาออกหมายก็ช่วยๆกันเก็บฮะ หมายจะได้หน้าโตฮะหมายธรรมชาติ ได้มั่งไม่ได้บ้างฮะเป็นเรื่องธรรมชาติของหมายธรรมชาติครับผม ประมาณนี้ครับ